ครับผมครับผมวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลา หกเจ็ดเด้อนายหงษาพาเลาะชมบรรยากาศนี่เนี่ยแนวแนว แนวริมน้ำนะคลองน้ำคลองน้ำยาว คลองน้ำยาว นะครับแล้วก็ป่าไผ่ นะแล้วก็เข้า นี่เป็นคลองใส่ไก่ นะครับที่ขุดไว้ นะครับที่ขุดไว้ที่ขุดไว้เนี่ยเนี่ยเบิ่ง ขุดอ้อมหน้าเด้อคลองใส่ไก่ นะครับไผ่ ไผ่ก็มีหลายอย่างซึ่งตรงลืมแรง สร้างมนไผ่ยักษ์นานปักกิ่ง ไผ่บงหวาน นะไผ่เลี้ยงสามฤดู นะไผ่สร้างไผ่เนี่ยก็มีนะครับแต่ว่าบ่หลาย นะครับสร้างปลาก็มีนะครับเพาะเมล็ดก็มีอยู่ลองเบิ่งคัด ไผ่หกยักษ์ นะครับหกยักษ์หกยักษ์ก็มีเป็นเพาะเมล็ดมานะครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศโอ้ยริมหน้าเฮา นะครับโอ้นี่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 ต้นนั้น ตาลนะตาลมาจาก เมล็ดตาลมาจากทางใต้เด้อทางกัลยาณมิตรนะครับ ปลูกแล้วครับปลูกแล้วขึ้นแล้วนั่นนะครับ ขึ้นแล้วนึกว่าบ่รอดได้ตอนแรกนะ หลายต้น ครับ นี่แนวแนว นะครับแนวแนวบรรยากาศเนาะ แดดบ่แห้งนะครับแดดบ่แห้งมันเป็นแบบ ครึมครึมฟ้าครึมฝนฝนที่ตกมันจังไหนบ่แน่ใจ นะครับนี่เป็นบรรยากาศของท้องไร่ท้องนา เขาก็กำลังที่กลมกำลังเหลือง กลมแล้วนะครับกำลังเหลืองแต่น้ำก็ยังมีอยู่นะครับน้ำบ่ได้ปล่อยลงออกหลายนะครับ เก็บไว้ถ้า หน้าแล้งน้ำนะครับเนาะ ค่อนข้างจะหลายหลายไอ้คลองอยู่ของนายหงษาก็ได้ครับนี่ก็จะเป็นคลอง ทางสาธารณะนะครับเนี่ย นี่เป็นบรรยากาศต้นต้นยางนะครับยางนา ยางนาพะยูงนะครับอันนี้ประมาณห้าปีนะครับสี่ปีห้าปีนี่แหละเนี่ยแต่นายหงษาจำจำบ่ผิดนะครับเริ่มแรกๆนะครับ มาดันคันแท่หน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็มาปลูกพวกนี้ปลูกไผ่พร้อมกันนะครับ แล้วก็ปลูกไอ้ อ่า ยางนากับพะยูงนะครับนี่กับพะยูงห้าปีเด้อ ต้นพะยูง นะครับอันนี้พามาเลาะชมอีกเทื่อนึง นะครับเช่นเคยครับบรรยากาศนี่ก็นายหงษาก็จะเก็บภาพมุมนี้มาให้เบิ่งตลอด นะครับเป็นมุมที่นายหงษาจะชอบมาเก็บ เบิ่งบรรยากาศและก็ความเปลี่ยนแปลง นะครับจะหกน้อยนึงนะครับจะหกน้อยนึง เดี๋ยวเรากลับไปเบิ่งน้ำกันนะครับเนี่ยน้ำ ก็มีโซลาร์เซลล์นะครับเติมน้ำในคลองใส่ไก่อยู่แต่ว่าตอนนี้ยัง ปูกระเติมอยู่ครับแต่ว่า อยากอยากอยากพร่องน้ำออกจากไอ้ไร่นาก่อน นะครับพองน้ำจากไหนานี่คลองสาธารณะ นะครับมาไหลมานะครับ อยากพองน้ำจากคลองสาธารณะไอ้จากไอ้ อ่าหน้าก่อนนะครับให้มันแห้งก็จะได้ เก็บเกี่ยวนะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตเก็บเกี่ยวข้าวนะครับนี่เนี่ยเบิ่งบรรยากาศ อันนี้จะเป็นไผ่ นะครับไผ่หกยักษ์ที่เป็นเพาะเมล็ด นะครับเพาะเมล็ด อันนี้ก็หน้าเพิ่นนะครับล่ม เสือหมอบนะครับจะมีอ้อย มีไผ่ นะครับมีอ้อยมีไผ่ เนาะนี่บรรยากาศแล้วก็อันนี้คือต้น พะยุงนะครับที่นายองศาแล้วก็ปูหญ้า แม่บีปลูกไว้นะครับ อ่าถ้าจำว่าปิดอยู่ประมาณสองปีกว่า นะครับเมื่อกี้ห้าปีแล้วก็อันนี้ก็น่าจะสองปีกว่าๆนะครับ จะเข้าปีที่สามนะครับปลูกไว้ เนาะก็กำลังที่จะใหญ่นะครับ ประมาณสองร้อยกว่านะครับสองร้อยกว่าต้น ปลูกสลับกับไผ่หกยักษ์นะครับหกยักษ์เพาะเมล็ดที่นายองศาซื้อเมล็ดมาจาก กัลยาณมิตรนะครับ ที่มีการจำหน่ายนะครับเมล็ดพันธุ์ แล้วเอามาเพาะ นะครับเพาะจริงๆเพาะมาตั้งแต่ชลบุรีนะครับ นายองศาก่อนหน้านี้อยู่เฮ็ดงานอยู่ชลบุรีก็เพาะมานะครับเพาะเอาไว้อยู่ริมนะครับ ริมกำแพงริมบ้านริมข้างบ้านเนี่ยนะครับ เอาสั่งเมล็ดมาแล้วก็เพาะ เพาะได้ต้นกล้าได้หยังมาก็เอามานะครับเอามาปลูกอยู่บ้านเนาะ นะครับปลูกไว้เนี่ยนะครับมีทั้งต้นใหญ่แน่ต้นน้อยแน่งามแน่บ่บ่งามก็ปะปนกันไป นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศ นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่คือต้นพะยูงนะครับจริงต้นพะยูงคือเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดเนาะประจำจังหวัด ของหนองบัวลำพูนะครับ ส่วนมากคนกับปลูกหลายนะครับพะยูง เป็นไม้เศรษฐกิจอันนึงนะครับเป็นไม้บำนาญ อันนี้เป็นบรรยากาศของ เอ่อมะพร้าวมะม่วงนะครับ ที่ปลูกบนคันนานะครับ อ่ะมันก็เขียวอยู่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศของคลองนะครับคลองใส่ไก่เมื่อกี้ที่ที่นายองศาย่างมานะครับเดี๋ยวพา ขึ้นไปเบื้องอีกนะครับ มันก็จะหกน้อยนึงนะครับไม่ได้ไม่ได้ตัดไม่ได้ยังนะครับ ถือว่าเอาไว้ตะคุ้มนะครับ เอาไว้ตะคุ้มดินคุ้มหญ้านะครับเนาะ ไว้คุ้มดินคุ้มหญ้า นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ นะครับ <coughs> ไผ่ไผ่ในในหงสา ที่ปลูกไว้นี่คือจะเป็นอยากเฮ็ดเป็นถนนนะครับ ถนน ต้นไม้ อ้อมนะครับ อ้อมเลยคือออกมาตั้งแต่ผุนเด้อ อ้อมนะครับที่สวน ในอนาคตอาจจะเป็นที่พักผ่อนหรือผู้ใดอยากมาเยี่ยมมาชมนะครับก็จะเฮ็ดเป็นถนนนะครับ ปั่นจักรยาน ขี่รถขี่ล่านะครับสัญจรได้นะครับ จริงๆตอนแรกจงไว้ประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ แต่ตอนนี้ต้นไม้นะครับต้นไม้มันขึ้นมามันก็จะ บังหน่อยนึงถ้ารถผ่านไหนก็จะเป็นรถ ปั่นจักรยานเนาะ ปั่นจักรยาน กับบ่แน่เด้ต่อไปมันอาจจะมี บ้าน บ้านไร่นะครับบ้านนาไร่ทรัพย์หงสาอาจจะมีเป็นลักษณะของ การเปิดเป็น หม่องพักผ่อนหย่อนใจนะครับแล้วก็มาแคมปิ้งมาเบิ่งวิถีเกษตรก็ได้เด้ครับเด้ เขาก็ฝันนะครับเขาก็ฝันไว้แบบนั้นแต่ว่า มันจะไปถึงไหนยังไงก็ต้องเบิ่งนะครับ เบิ่งตามรายละเอียดเบิ่งตามปัจจัยนะครับ บ่แน่ต่อไป ที่แห่งนี้นะครับ อาจจะเป็นแลนด์มาร์คเนาะเอาเรียกว่าแลนด์มาร์คแล้วกันเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางด้าน นะครับเศรษฐกิจพอเพียง ต้นไม้ระบบนิเวศการปลูกป่าก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เนาะแล้วก็พวกที่ มี อ่าอยากมาเบิ่งวิถีนะครับ อยากมาเบิ่งวิถีอยากมาเบิ่งก็อาจจะเข้ามาพักตรงนี้ได้นะครับ เนาะอันนี้อันนี้เฮาฝัน นะครับเฮาฝันเฮามีรูปแบบไว้ประมาณนั้นอันนี้คือ คือต้องรอเบิ่งต้นไม้พวกนี้ก่อนนะครับ เนี่ย ต้นไม้ที่เฮาปลูกมันเป็นจั่งใดนะครับ มันใหญ่มันโตขึ้นบ่ เนาะอันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ อยู่ประมาณสี่ห้าร้อยต้น นะครับ เนาะอันนี้นี่ เนี่ยในองศาก็จะปลูกง่าไปถนนก็จะง่าไป นะครับแต่ว่ามันมันมีต้นไม้มีหญ้าคุ้มอยู่ นะครับถ้าเราปรับปรุงดีๆถ้าต้นไม้ใหญ่มันก็จะ เริ่มคุ้มหญ้าคุ้มอย่างนี้ได้นะครับ นะอันนี้นายหงษาก็ พามาชม นะครับเบิ่งบรรยากาศ เนาะ เนี่ยยังยังหญ้ายังอย่างที่นะครับ มันคุ้มมันคุ้มหน้าดินไว้มันก็จะลดเรื่องของ การระเหยของดินนะครับ ต้นไม้มันก็จะมีความชุ่มชื้นในโตมัน นะครับ ถ้าเกิดต้นไม้มันใหญ่มันแล้วมันก็จะคุ้มเองนะครับต้นไม้หรือต้นไผ่ใหญ่ เราก็จะ คิดไว้ประมาณนั้น นี่ก็จะเป็นสระนะครับ เป็นสระ เนาะ ว้ายนี่ก็จะมีมันมันก็มีเด้อมันหาหน้าที่ผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็มาเอา นะครับกิ่งพันธุ์กิ่งหยังตะกี้นายองศาก็ซื้อมาละมันหาหน้าที่ ซื้อกิ่งมาจากใน อินเทอร์เน็ตนะครับแหล่งที่เพิ่น เชื่อถือได้เพิ่น เปิดขายจำหน่ายนายองศาก็สนใจก็ซื้อมาไว้เป็น พันธุ์นะครับเพื่อจะได้เอาไว้ขยายต่อหรือไว้กินไว้หยังหัวมันนะครับ เนาะ โอเค นี่ก็จะเป็น น้ำนะครับ คือปูพองน้ำออกจาก ไฮ่นาพวกนี้ ทำให้น้ำมันลดลงนะครับเดี๋ยวถ้าเกี่ยวข้าวแล้วก็จังสูบน้ำมาใส่ นะครับสูบน้ำมาใส่แล้วก็ในใน ไฮ่นานะครับก็จะสูบน้ำใส่เพื่อเลี้ยงปลา ที่นายหงษาปล่อยไว้นะครับ เนาะ เนี่ยอันนี้คือเป็นต้นไม้นะครับต้นไผ่หกยักษ์ ครับ ไผ่หกยักษ์ในหงสากับบ่ได้สางมันนะครับปล่อยธรรมชาติอยู่ นะครับเราก็จะเบิ่งว่าเอ๊ะต้นไหนมัน งามบ่งาม นะครับก่อดีบ่ดีก่อดีเขาก็เก็บไว้ ก่อบ่ดีเขาก็ตัดออก นะครับ ก่อดีก็จะไว้ขยายต่อ นะครับ ก็ประมาณนี้ก่อน นะครับเขาก็ล่มอยู่ นะ มาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนมุมข้างบนก็จะเป็นไผ่ ครับผมขอบคุณครับดีครับ